3 2 1
สวัสดีค่ะ ครัวพิศพิไลวันนี้นะคะ ก็จะแนะนำเมนูแกงส้มชะอมไข่ใส่ผักรวมนะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะมีนี่ค่ะ ชะอมค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเด็ดเอาเฉพาะยอดอ่อนๆนะคะ ไข่ไก่2ฟอง อันนี้เราล้างน้ำแล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกค่ะ พริกแกงส้มค่ะ อันนี้ซื้อมานะคะ มีน้ำตาลปิ๊บ เราจะเพิ่มความเข้มข้นของน้ำซุปด้วยปลาแห้งค่ะ ปลาย่างที่เขาป่นแล้วอะค่ะ แล้วก็ซุปค่ะ ถ้ามีน้ำซุปก็เป็นน้ำสต๊อกไก่ก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็เป็นแบบสำเร็จรูปเนาะง่ายๆ ซุปก้อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความเผ็ดของน้ำพริกนะคะ ด้วย หอมแดงกับพริกแห้งค่ะ เพราะดูแล้วมันไม่น่าเผ็ดมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะให้มีรสจัดนิดนึง ผักรวมค่ะ ก็เท่าที่หาได้นะคะ ก็ชอบผักอะไรก็ใส่ผักอันนั้นได้ค่ะ เราจะเพิ่มเนี่ยค่ะ ผักบุ้ง เด็ดเอาใบออกแล้วนะคะ ก็คือจะใช้เฉพาะส่วนที่เป็นก้านค่ะ คือไม่อยากให้มันเป็นใบแล้วมันจะ แฉะๆเกินไป อยากกินเฉพาะส่วนที่ก้านค่ะ แล้วก็จะเด็ดออกนะคะ มีหัวไชเท้าค่ะ ดอกกระหล่ำนะคะ แล้วก็กระหล่ำปลีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเด็ด ชะอมก่อนนะคะ วิธีการเด็ดชะอมนะคะ ก็เด็ดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นยอดอ่อนค่ะ เราจะไม่สับเอานะคะ เพราะว่าส่วนชะอมก็จะมีส่วนที่เป็นก้านแข็งๆแบบนี้ อันนี้เราก็เด็ด ตรงที่อ่อนๆนะคะ ส่วนที่เป็นตรงนี้เราจะใช้เนี่ยค่ะ เราจะรูดเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ย้อนสอน หนามชะอมก็จะไม่ตำมือค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็ค่อยๆเด็ด ถ้ามันอ่อนก็เด็ดได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวทำให้ดูตรงนี้ ไอ้ตรงที่เป็นยอดที่เราย้อนสอนใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ตรงนี้มันจะอ่อนอยู่ ก็เด็ดออก อันนี้ก็อ่อน เดี๋ยวนะคะ อันนี้ซื้อมาค่อนข้างอ่อนดีค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าส่วนที่เป็นใบแบบนี้มันจะมีตรงนี้ที่เป็นก้านแข็งๆอยู่นะคะ เราก็จะเด็ดส่วนบนที่มันอ่อนเด็ดออกก่อน แล้วก็ส่วนนี้ก็จะจับตรงยอดค่ะ แล้วก็รูดย้อนสอนลงมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หนามชะอมก็จะไม่ตำมือนะคะ ส่วนที่เป็นอ่อนๆก็เด็ดปกติเลยค่ะ ยกเว้นส่วนที่ตรงที่มันแบบกึ่งอ่อนกึ่งแก่แล้วจะเด็ดย้อนลงมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เด็ดไปจนหมดเลยค่ะ บางคนขี้เกียจก็จะสับเอานะคะ แต่ถ้าสับเอาเวลากินชะอมแล้วมันจะแข็งๆ มันจะไม่อร่อยนะคะ ต้องค่อยๆเด็ดนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเด็ดจนหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราเด็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาเฉพาะยอดส่วนที่เป็นยอดอ่อนๆ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทอดไข่กันค่ะ เราจะมาทำที่พริกแกงค่ะ เพิ่มความหอมให้กับพริกแกงของเราค่ะ ก็จะใช้เป็นหอมแดงนะคะ พริกแกงส้มนี้ต้องหอมแดงกับกระชายนะคะ กลิ่นต้องมาถึง นะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีแค่หอมแดงนะคะ กระชายไม่มีเลยไม่ได้เพิ่ม ก็ใส่หอมแดงก่อนค่ะ ก็ตำหอมแดงค่ะ ตำพอหยาบๆก็ได้ค่ะ แค่อยากให้มันแบบพริกแกงของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมขึ้น และก็เข้มข้นขึ้น พริกค่ะ จริงๆควรจะเป็นพริกเม็ดใหญ่นะคะ แล้วก็แช่น้ำเอาเมล็ดออก แต่อันนี้เราอยากได้เผ็ดก็เป็นพริกแห้งแบบนี้ได้เลย โอเคค่ะ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็จะพักไว้ก่อน ไม่ได้ตำรวมกันกับพริกแกงที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราแยกกันก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่ไปในหม้อต้มเหมือนกันค่ะ อันนี้พักไว้ก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะตีไข่กันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตีไข่กันนะคะ ก็เริ่มจากตอกไข่ใส่ไปในถ้วย ใช้2ฟองค่ะวันนี้ เราจะตีไข่ก่อนนะคะ ไข่จะได้ฟูดีค่ะ ตีไข่ให้เข้ากันก่อน ค่อยใส่ชะอมลงไป โอเคค่ะ จากนั้นก็ใส่ชะอมลงไปเลยค่ะ ชะอมแนะนำให้ ล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเด็ด มันจะได้ไม่แฉะเวลาเราเอามาใส่ในไข่ค่ะ จะได้แข็งดีเวลาทอดอะไรเงี้ยค่ะ เติมซอสซีอิ๊วขาวลงไปสักหน่อยหนึ่งค่ะ เพิ่มรสชาติ ไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องใส่ไปในน้ำแกงส้มอยู่แล้ว แต่ว่าแค่ใส่ให้มันมีรสชาตินิดนึง จากนั้นก็ตีให้เข้ากันค่ะ ระหว่างนี้แล้วก็จะตั้งกระทะ วอร์มกระทะไว้เลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา ก้านใหญ่ๆไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องมาตัดเป็นชิ้นๆอีกอันนึง อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าอันนี้เราเด็ดเอาเฉพาะส่วนที่มันอ่อนๆแล้ว ก็กลับไปกลับมา เริ่มเข้ากันดีละ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่กระทะกันค่ะ นี่ค่ะ กระทะที่เราวอร์มไว้รอแล้วนะคะ <laughs> ควันขึ้นเลย ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าไข่จะได้ไม่อมน้ำมัน ประมาณสักช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ไม่เกิน2ช้อนค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กลิ้งๆให้ทั่วนิดนึงค่ะ ให้เบาไฟสักหน่อยนึงค่ะ เพราะว่ากระทะมันร้อนอยู่แล้วนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ค่อยๆทอดค่ะ ไข่จะได้แบบสุกดีค่ะ โอเค จากนั้นก็ใส่ชะอมลงไปเลย ก็เขี่ยๆให้เขาเสมอกันค่ะ ให้แบบชะอมมันทั่วถึงบนไข่เนี่ยค่ะ พอเวลาตัดออกมาจะได้สวยๆ ก็เขี่ยไป จะเบาไปไฟ ก็ค่อยๆทอดนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากค่ะ เดี๋ยวรอให้อีกด้านหนึ่งสุกค่อยกลับด้านนะคะ ระหว่างนี้ก็เขี่ยนิดๆนี่ค่ะ ถ้าจะให้เข้ากันนะคะ แกงส้มเนาะ ชะอมกุ้งหรือว่าเป็นชะอมปลาทอดก็ได้ค่ะ ปลาช่อนทอดอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ แต่วันนี้วัตถุดิบเรามีแค่นี้เองค่ะ มีแค่ผักกับชะอมก็เป็นแกงส้มผักรวมแบบง่ายๆค่ะ เน้นผัก โอเคค่ะ ด้านล่างน่าจะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับนะคะ สีสวยไหมคะ โอเคค่ะ จากนั้นพอเรากลับด้านนี้แล้วนะคะ เราก็จะกดลงไปค่ะ เพื่อให้ไข่ ให้ผักชะอมกับไข่นี้ค่ะ แน่นดีค่ะ เพราะเวลาตัดจะได้สวยๆค่ะ ก็ใช้ทับตะหลิวเนี่ยค่ะ กดลงไป เวลาเราหั่นมันก็จะเป็นชิ้นๆ ไม่หลุดง่ายค่ะ ในน้ำแกงส้มอะไรเงี้ยค่ะ ก็กดๆนิดนึง พอเดี๋ยวเรายกไข่เสร็จนะคะเราก็จะต้มน้ำไว้รอระหว่างที่เราหั่นผักค่ะ น้ำก็จะได้เดือดพอดีค่ะ อันนี้ยังไม่สุกนะคะ จะเห็นว่ามีไข่เนี่ยไหลออกมานิดนึงเนี่ยค่ะ ตรงกลาง ต้องให้สุกดีๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะกลับด้านนี้ขึ้นมานิดนึงเพื่อให้ไข่ด้านนี้สุกเห็นไหมคะ สวยงามค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะหั่นชะอมกันนะคะ มาดูตรงเขียงได้เลย วางไว้ที่เขียงแล้วเราจะหั่นไข่นี่ค่ะ ระหว่างนี้เราจะตั้งหม้อไว้รอนะคะ ค่ะ ก็ตั้งหม้อน้ำไว้รอเลยค่ะ นี้เราทำไม่เยอะค่ะ ประมาณสักแค่นี้พอค่ะ ปิดฝาได้เลยค่ะ เรามาหั่นชะอมกัน วิธีการหั่นนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นหนาๆหน่อยนะคะ ชิ้นใหญ่ๆไม่ใช่ชิ้นหนาๆค่ะ อันนี้เราชะอมเราได้มาไม่เยอะนะคะ มันก็เลยจะน้อยไปหน่อย แต่ก็พอได้ค่ะ ชิ้นประมาณสักนิ้วหนึ่งนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็หมุนอีกด้านหนึ่ง โอเคค่ะ อันนี้ใหญ่ไปหน่อยหนึ่ง ตัดอีกนิดนึง โอเค เราจะพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาหั่นผักกันค่ะ น้ำที่เราต้มไว้นะคะ ก็เดือดแล้วค่ะ แล้วก็จะใส่พริกแกงลงไป ความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มไอ้นี่ค่ะที่อยู่ในครกที่เราตำเอาไว้เนี่ยค่ะ หอมแดงกับพริกค่ะ เพิ่มเผ็ด นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่เกลือลงไปในหม้อนะคะ เกลือป่นค่ะ เล็กน้อย แค่นี้ แล้วก็เดี๋ยวปรุงไว้เลยแล้วกันนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ โอเค ซุปก้อนค่ะ อันนี้เราปรุงน้ำซุปไว้ก่อนนะคะ ใส่ไปก้อนหนึ่งพอค่ะ แล้วก็ปิดฝาพักไว้ ระหว่างนี้เราก็มาหั่นผักกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นผักบุ้งก่อนนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้น ประมาณนี้ค่ะ ผักบุ้งอ่อนมากเลยค่ะ ปึ๊บ พักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะพักไว้ในหม้อนะคะ ค่อยล้างน้ำ จากนั้นก็ตามด้วย ดอกกระหล่ำค่ะ ตัดส่วนที่เป็นข้างล่างนี้ทิ้งก่อน เอาเฉพาะดอกกระหล่ำนะคะ หั่นเป็นชิ้นหนาๆหน่อยก็ได้ค่ะ ใหญ่ไปไหม ใหญ่ไปก็ตัดออกนิดนึงก็ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเป็นเนี่ยค่ะ กระหล่ำปีค่ะ ก็เอาส่วนที่ไม่สวย ส่วนที่มันช้ำๆเนี่ยเอาออกก่อนนะคะ ใช้เป็นผักกาดขาวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดเอาแค่นิดหน่อยค่ะ ไม่เยอะ เพราะว่าผักรวมเราก็เน้นหลากหลายเนาะ โอเค แค่นี้ค่ะ ตัดออกค่ะ ตัดตรงที่เป็นแกนกลางออกนะคะ ส่วนที่เป็นแกนๆตรงนี้ค่ะ แข็งๆเอาออก แล้วก็หั่นได้เลย สัก2ชิ้น ผ่าขึ้น แล้วก็พักไว้ก่อน อันนี้ใส่พร้อมกับ ผักบุ้งได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะสุกเร็ว ก็พักไว้กับผักบุ้ง ต่อมาค่ะ หัวไชเท้า ใช้แค่นี้พอค่ะ ก็นี่ค่ะ หัวไชเท้านะคะ แล้วเราจะปลอกเปลือกก่อน ก็ค่อยๆปลอกนี่ โอเคค่ะ จากนั้นก็หั่นส่วนที่เป็นตรงท้ายทิ้งค่ะ หั่นแว่นนะคะ ประมาณนี้ หัวไชเท้าเขาจะสุกยากกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไปเลย โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเอาผักไปล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็มาดูที่หม้อกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่หม้อแกงกันนะคะ ตอนนี้น้ำแกงก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ เราจะใส่ หัวไชเท้าลงไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะสุกยาก มีน้ำขังอยู่ อุ๊ย นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ ความเปรี้ยวก็กะๆเอาค่ะ ประมาณสัก 2-3 ช้อนก็ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาชิมอีกครั้งหนึ่ง ตามด้วยปลาแห้งนะคะ ปลาย่างที่แบบตำละเอียดแล้วค่ะ ที่มีขายอยู่ทั่วไปค่ะ ตามตลาดหรือว่าตามห้างก็มีขายเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบที่ทำใหม่ๆมันก็จะหอมมากกว่านะคะ ก็ใส่ลงไปเพิ่มความเข้มข้นให้กับน้ำซุป ประมาณสัก 3 ช้อน ใส่แทนเนื้อปลาช่อนนะคะ แต่เราใช้เป็นปลาย่างแทนได้เหมือนกัน ก็คนๆนิดนึง ให้น้ำเขานัว จากนั้นเราจะใส่เป็น ดอกกระหล่ำนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะปิดฝาพักไว้ประมาณ 1-2 นาทีค่ะ ให้ผักเขาเริ่มที่จะสุกก่อน แล้วค่อยใส่ ผักกระหล่ำปลีกับอะไรนะ ผักบุ้งลงไปทีหลังค่ะ ปิดฝานะคะ เรามาดูกันหลังจากที่พักไว้เมื่อกี้ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ให้ผักเขาสุกนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกกระหล่ำก็เริ่มจะสุกนิดนึงค่ะ กับไอหัวไชเท้าค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มจะใสขึ้น เดี๋ยวระหว่างนี้เราจะชิมน้ำแกงนะคะ เพื่อให้ได้ น้ำแกงตามที่เราชอบก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่ผักทีหลังค่ะ เพราะว่าผักแป๊บเดียวเขาก็สุกค่ะ เปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆใช้ได้ค่ะ ขออีกชิมอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อความสบายใจ ของใครไม่รู้ น้ำปลาสักหน่อยหนึ่งค่ะ น้ำปลาก็ประมาณสักนี่ค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนนิดนึง โอเคค่ะ จากนั้นเราจะใส่น้ำซุปเขาเรียกว่าอะไรนะคะเราชอบน้ำแกงประมาณนี้แหละแล้วก็จะใส่ผักส่วนที่เหลือลงไปค่ะก็เป็นผักบุ้งกับดอก ผักบุ้งกับกระหล่ำปลีนะคะใส่ลงไปเลย จะได้มีสีเขียวๆนิดนึงค่ะที่ใส่ผักบุ้งลงไป ก็กด เดี๋ยวเราจะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสัก1นาทีค่ะให้เขาเดือดแล้วก็ค่อยใส่ชะอมกุ้งลงไปนะคะชะอมไข่ที่เราเตรียมไว้ค่ะลงไป ผ่านไปประมาณ1นาทีค่ะนี่ค่ะเดือดปุดๆเลย สีอาจจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะแดงสดเท่าไหร่เพราะว่าเราใส่เป็นปลาแห้งนะคะซึ่งสีเขาจะเข้มค่ะก็เลยเป็นออกดำๆนิดนึงแต่ถ้าเป็นเนื้อปลาต้มค่ะปลาช่อนต้มก็จะสีสวยกว่านี้นะคะใส่ชะอมลงไปค่ะ ปิดไฟได้เลย ให้ชะอมเขาชุ่มน้ำนิดนึงค่ะแต่ไม่ต้องนานมากค่ะเพราะว่า กว่าเราจะทานมันก็จะซึมเข้าไปพอดีค่ะ นี่ค่ะเป็นไงคะ เรียบร้อยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะรับรองอร่อยแน่นอน ขอชิมอีกนิดนึงนะคะหลังจากที่ใส่ผักไป ครบแล้ว โอเคค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะเดี๋ยวเราจัดใส่จานกันนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดใส่จานกันนะคะวันนี้ผักเยอะมาก โอเคค่ะ ก็ตักผักลงไปก่อน ตามด้วยน้ำ นี่ค่ะ น้ำข้นอยู่นะคะเพราะว่าเราใส่เป็นปลาย่างเข้าไปค่ะกลิ่นก็จะหอม จัดสวยๆสักหน่อยหนึ่ง ชะอมโอเคค่ะ ประมาณนี้เนาะเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะแกงส้มผักแกงส้มชะอมไข่ผักรวมนะคะแบบง่ายๆสไตล์ครัวพิศพิไลค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ